แวนการ์ด V Series Deck Profile
สวัสดีครับผมไฟเตอร์ไมวันนี้เราจะมาจัด Deck Profile เกรทเนเจอร์สายมหาปราชญ์แห่งเงาทมิฬอิซาเบล ที่มีของเสริมจากชุด V-EB10 มีความสามารถในการปรับเปลี่ยนผลกาชาให้เกิดทั้งสองความสามารถด้วย skill ของมหาปราชญ์แห่งเงาทมิฬอิซาเบล และยังมีท่าปิดสุดจะอลังการอย่าง Culture Gorilla ที่มีความสามารถในการจับลุก rear guard ที่มีพลังเกิน 25,000 ถ้าเราลุก 2 ใบขึ้นไปก็จะทำลาย rear guard ของฝ่ายตรงข้ามทุกใบ ไปรับชมความแข็งแกร่งของ deck นี้กันเลย ก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลักขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ใบแรก มหาปราชญ์แห่งเงาทมิฬอิซาเบล มี skill call ช่องแวนการ์ด ถ้าแวนการ์ดของคู่แข่งเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่า ความสามารถอย่างใดอย่างหนึ่งของคุณจะกลายเป็นออกผลทั้งหมด ความสามารถกาชาจะออกทั้ง 2 skill นะครับ และยังมี skill auto ช่องแวนการ์ดหรือช่อง rear guard เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนาม soul blast 1ส่งการ์ดหนึ่งใบบนสุดของกองการ์ดของคุณลง drop zone ทำความสามารถด้านล่างนี้ตามประเภทการ์ดที่ถูกส่งลง drop zone อย่างใดอย่างหนึ่ง Normal Unit unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 15,000 จนจบ turn และถ้าเป็น Trigger Unit นำการ์ดที่ถูกส่งลง drop zone จากความสามารถนี้กลับขึ้นมือ ได้ทั้งมือได้ทั้งพลังนะครับ เป็นการ์ด key หลักเลยนะครับผม ต่อไปคู่ปรับของแฮมสุเกะแฮมด้งจรวดดินสอมี skill auto ช่องแวนการ์ดหรือช่อง rear guard turn ละหนึ่งครั้ง เมื่อมี unit ของคุณลงช่อง rear guard ที่เพิ่มขึ้นมา counter blast หนึ่งนำมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul unit นี้และ unit นั้นได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 จนจบ turn ถ้าคุณมีช่อง rear guard ที่เพิ่มขึ้นมา 2 ช่องหรือมากกว่า จั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็ถ้ามี Accel 2 ใบหรือมากกว่าก็จะได้จั่วการ์ดนะครับผม ได้มือคืนนะครับ และเป็นการ์ดที่ช่วยเติม soul ได้อีกด้วย เล่น combo คู่กับ Culture Gorilla นะครับผม ต่อไปสุดยอดท่าปิดของเรา Culture Gorilla มี skill auto ช่องแวนการ์ดหรือช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่แวนการ์ดของคุณโจมตี soul blast 5 stand rear guard ของเราทั้งหมดที่มีพลัง 25,000 ขึ้นไป ถ้าเรา stand 2 ใบหรือมากกว่า retire rear guard ของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมด ก็เป็นการที่ช่วยเพิ่ม wave ให้กับ deck นี้เลยนะครับผม และถ้าลุก 2 ใบขึ้นไปก็จะได้ทำลายสนามของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดนะครับ ยิง all board เลย ต่อไป Binoculars Tiger มี skill auto ช่องแวนการ์ดหรือช่อง rear guard เมื่ออยู่ในนี้โจมตีใส่แวนการ์ด counter blast หนึ่งนำหนึ่งใบบนสุดของกองการ์ดของคุณลง drop zone ทำความสามารถด้านล่างนี้ตามประเภทของการ์ดที่ถูกส่งลง drop zone อย่างใดอย่างหนึ่ง normal unit จั่วการ์ดหนึ่งใบ และถ้าเป็น trigger unit เลือก retire rear guard ของฝ่ายตรงข้าม1ใบ จากนั้นเลือก rear guard แถวหน้าของเรา 3 ใบ จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn Binoculars Tiger ก็สามารถเล่น combo คู่กับ Culture Gorilla ได้นะครับ เพราะว่าช่วยปัดพลังได้นะครับทำให้แถวหน้าของเราอาจจะเกิน 25,000 เลยนะครับ ต่อไป บาร์โค้ดซีบ้ามี skill auto ช่อง rear guard เมื่อการ์ดของคุณถูกส่งลง drop zone จากกองการ์ดของคุณ unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn เห็นโม่บวก 5,000 นะครับผม ก็จะบวกได้เรื่อยๆนะฮะ ไม่ติด once per turn ต่อไปนักวิทยาศาสตร์แห่งแสงทมิฬมาทิลดามี skill auto ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนาม counter blast 1ส่งการ์ดหนึ่งใบบนสุดของกองการ์ดของคุณลง drop zone ทำความสามารถด้านล่างนี้ตามประเภทการ์ดที่ส่งลง drop zone อย่างใดอย่างหนึ่ง normal unit จนจบ turn ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี ถ้าคู่แข่งทำการ call การ์ดจากมือลงช่องการ์ดจะไม่สามารถ call ได้หากไม่ call พร้อมกัน 2 ใบหรือมากกว่า Trigger Unit unit นี้ได้รับ1 critical จนจบ turn ก็เป็นการ์ดที่ช่วยกดดันฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผม เพราะว่ามีทั้ง skill ขอการ์ด2ใบและบวก1 cri นะครับผมทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องเสียมือมาการ์ดตัวนี้นะฮะ ต่อไปนักวิจัยแห่งประกายทมิฬเซซิลมี skill auto ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard เมื่อลงสนาม soul blast 1ส่งการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณลง drop zone ทำความสามารถด้านล่างนี้ตามประเภทการ์ดที่ถูกส่งลง drop zone อย่างใดอย่างหนึ่ง normal unit soul charge 1ใบ จากนั้น unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn ถ้าเป็น trigger unit จั่วการ์ด2ใบ จากนั้นทิ้งมือ 2 ใบนะครับ เป็นการ์ดที่ช่วยเปลี่ยนมือได้นะครับผมเอาไว้หาของเล่นนะครับ ต่อไป Monoculus Tiger มี skill auto ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีหรือ boost ให้กับ rear guard ของคุณ soul blast 1ใบ ส่งการ์ดใบบนสุดของคุณ1ใบลง drop zone ทำความสามารถด้านล่างนี้ตามประเภทการ์ดที่ถูกส่งลง drop zone อย่างใดอย่างหนึ่ง normal unit คู่แข่งจะไม่สามารถทำการ call พิทักษ์ลงช่องการ์ดได้ และถ้าเป็น trigger unit คู่แข่งสามารถ call การ์ดได้เพียง trigger unit จนจบการต่อสู้นั้น ก็เป็นการที่ช่วยจำกัดการ์ดป้องกันของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ต่อไปแพทย์ประกันภัยวอร์มแบ็กมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อ normal unit ถูกส่งลง drop zone จากกองการ์ดของคุณ retire unit นี้นำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือ ก็เป็นการที่สามารถช่วยเก็บของเล่นกลับขึ้นมือได้นะครับผม ถ้าของเล่นของเราถูกโม่ลง drop zone นะครับผมก็ใบนี้ก็สามารถเก็บขึ้นมือได้นะครับผม ต่อไป Scale to Can มี skill auto ช่อง rear guard เมื่อลงสนามจากมือ soul blast 1นำ rear guard ใบอื่นของคุณ1ใบกลับขึ้นมือ และยังมี skill auto ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard turn ละ1ครั้ง เมื่อการ์ดของคุณถูกส่งลง drop zone จากกองการ์ด คุณสามารถทำให้ unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn ได้ boost 13,000นั่นเอง ต่อไปเป็น trigger Alarm Chicken เป็น front trigger ต่อไป Castanet Donkey เป็น front trigger ต่อไป Cable Sheep เป็น draw พิทักษ์นะครับ ต่อไป Dictionary Goat เป็น heal trigger และตัวเริ่ม Jetting Fox เมื่อถูกเล่นทับจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นถ้า vanguard ของแข่งเป็นเกรดหนึ่งขึ้นไป จะได้รับ Quick Shield กลับขึ้นมือ ต่อไปเข้าสู่ช่วง Test Combo กันเลยครับ เข้าสู่ช่วง Test Combo กันเลยครับ ผมจะเริ่มจากช่วง ride เกรด2เลยนะครับผม เกรด2เราจะ ride เป็นตัวอะไรก็ได้นะฮะเราจะ ride เป็นมาทิวด้านะครับผมมี skill ลงช่อง van ก็ได้นะครับผมถ้าลงช่อง van หรือช่อง rear counter blast 1ครับโม่1ใบครับผมถ้าเป็น normal จะขอการ์ด2ใบถ้าเป็น trigger ก็จะบวก1 cri นะครับผมแล้วก็ลงเสือเลยครับต้นเกมเราจะแห่เลยครับผมแล้วก็ลงม้าลายครับผมถ้าเรามีเกรดหนึ่งก็แนะนำให้ต่อ boost ไปเลยนะครับผมก็ดัน damage ให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมผมลงเป็นใบนี้แล้วกันครับผม วอร์มแบ็กนะครับผมต่อหลัง van เลยครับ แล้วก็แวนการ์ดโจมตีเลย ได้เช็คปกติครับ front trigger ครับแถวหน้าบวก10,000นะครับผมแถวหน้าก็จะบวก10,000นะครับผมผมขอวางไว้ตรงกลางเลยครับแล้วก็เสือโจมตีครับผม เมื่อโจมตีครับ counter blast 1โม่1ใบครับผม ถ้าเป็น normal ก็จะได้ จั่ว1ใบครับผมถ้าเป็น trigger ก็ได้ยิง rear guard ของฝ่ายตรงข้าม1ใบนะครับผมแล้วก็ชี้3เป้าที่อยู่แถวหน้านะครับบวก5,000นะครับผม ตอนนี้ก็เป็น trigger นะฮะก็ยิง rear guard ฝ่ายข้าม1ใบแล้วก็แถวหน้าจะบวกอีก5,000นะครับผมบวก5,000เลือก3ใบนะครับ แล้วก็เลือก van แล้วก็ skill ของม้าลายนะครับผมบาโคซีบ้าฮะเห็นโม่ก็จะบวกอีก5,000เป็นบวกหมื่นนะครับผม แล้วก็ อีกหนึ่ง front ผมวางไว้เลย ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ถ้าโม่เป็น normal ก็จะได้จั่วหนึ่งจาก skill ของ Bioculus Tiger นะครับผมแล้วก็สามารถกด skill Warm Back ได้ด้วยนะฮะ skill Warm Back ก็คือเมื่อเห็นการ์ดที่ถูกโม่ถ้าเป็น normal นะครับผม retire ตัวเองครับนำการ์ดที่ถูกโม่กลับขึ้นมือครับผมก็สามารถนำของเล่นกลับขึ้นมือได้นะฮะแล้วก็ต่อไปก็ม้าลายโจมตีเลยครับผมโดยพลัง 29,000ครับผมช่วงต้นเกมก็เกเนเจอร์จะบุกแรงมากๆเลยนะครับผม ไปต่อกันช่วง ride เกรด3กันเลยครับ เข้าสู่ช่วง ride เกรด3กันเลยครับผมจะแนะนำ2แบบนะครับผมถ้าเราเริ่มหลังเราก็สามารถ ride เป็นอิซาเบลแล้วก็เล่น combo คู่กับกอริลล่าได้เลยนะครับผมถ้ามือเราพร้อมแล้วเราก็สามารถเล่น combo กอริลล่าได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเราเริ่มก่อนครับก็สามารถ ride ตัวอื่นก่อนก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้า ride อิซาเบลแล้วเรากด skill ของอิซาเบลครับผมถ้าฝ่ายตรงข้ามยังไม่เป็นเกรด3นะครับผม skill ของอิซาเบลก็จะยังไม่ทำงานนะครับผม skill ของอิซาเบลบอกว่าถ้าอีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับผมผลของ trigger ที่เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมจะส่งผลทั้ง2เทคเลยครับผม ช่วงต้นเกมเราก็จะ ride เป็นอันนี้ก่อนครับ แฮมด้งนะครับผมจรวดดินสอฮะ ride เลยครับผม Accel 2ครับ จั่วการ์ด1ใบ ช่วงนี้ก็เล่นปกติเลยครับแล้วก็ลงบาโคซีบ้าครับผม จากนั้น skill ของแฮมด้งนะฮะเมื่อมีการ์ดเข้าสู่ช่องพิเศษนะครับผมหรือว่าช่อง Accel นะครับ counter blast 1นำมือ1ใบเข้าสู่ soul ครับ ผมขอนำเป็น front เข้าสู่ soul แล้วกันครับผม จากนั้นตัวที่ลงและ unit นี้จะบวกพลังเพิ่มขึ้น 10,000 ครับผม บวก 10,000 แล้วก็บวก 10,000 ครับ แล้วก็ ถ้าเรามี2 Accel จะได้จั่วการ์ดคืน1ใบครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีครับ ก็เล่นแค่นี้เลยครับส่วนใหญ่เราจะ keep ของเล่นไว้เล่นท่าปิดนะครับผม แวนการ์ดโจมตีเลย ด้วยพลัง 29,000 ครับผมได้เช็คปกติเลยครับผมเป็นอิซาเบลแล้วก็เกรด1ครับแล้วก็ไบโอคิวลัสไทเกอร์โจมตีครับ counter blast 1โม่ครับ เป็น normal ก็จะได้จั่วการ์ด1ใบครับผม จั่วการ์ด1ใบ จากนั้น skill วอร์มแบ็กทำงานครับ retire ครับผม เก็บ normal กลับขึ้นมือครับที่ถูกโม่ แล้วเก็บไบโอคิลัสไทเกอร์มาเล่น turn หน้าครับผม แล้วก็มาไล่ถ้าเห็นโม่ก็จะบวกอีกเพิ่มอีก 5,000 ครับผม นี่ แล้วก็มาไล่โจมตีครับ จะเป็น 14,000 บวก 15,000 29,000 ครับผมโจมตีแรงมากๆเลยฮะ เราไปต่อกันช่วง combo ride เกรด3รอบที่ 2 กันเลยครับ เข้าสู่ช่วง combo ride เกรด3รอบที่ 2 กันเลยครับ เราจะ ride เป็นใบนี้เลยครับผม อิซาเบลนะฮะ Accel 2 จากนั้นจั่วการ์ด1ใบครับผม จากนั้นเราขอดู soul กันนะครับ ตอนนี้ soul เรามี 5 ใบแล้วครับผม ถ้าเรามีแฮมดงอยู่ในมือก็สามารถกด skill อิซาเบลได้นะฮะของผมมีนะครับตอนนี้ ก็ skill อิซาเบลเมื่อลงครับ soul blast 1ครับ โม่1ใบครับผม ถ้าเป็น normal จะบวก 15,000ครับผม ถ้าเป็น trigger จะกลับขึ้นมือครับ แต่ว่า skill อิซาเบลอีก skill หนึ่งบอกว่าถ้าอีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับผม ผลของอย่างใดอย่างหนึ่งครับผมจะทำงานทั้ง2เทคเลยครับ ก็ได้ขึ้นมือ แล้วก็บวก 15,000ครับผม อิซาเบลก็โจมตี 27,000แล้วนะฮะ แล้วก็ลงแฮมดงครับ ไว้ตรงนี้แล้วกัน จากนั้นผมขอลงไบโนคิวลัสไทเกอร์นะครับผม skill ของแฮมดงครับ counter blast 1นำมือ1ใบเข้าสู่ soul ครับ ช่อง van หรือช่อง rear ก็ได้นะครับผมมีการเข้าสู่ช่อง Accel นะฮะ ผมขอนำเป็น front trigger ครับ เข้าสู่ soul ครับ ได้บวกหมื่นทั้ง2ใบครับผม บวกหมื่น แล้วก็บวกหมื่นครับ จากนั้นถ้าเรามี2 Accel ขึ้นไปครับผมจะได้จั่วการ์ด1ใบครับ ไปต่อเลยครับ ลงไปนี้ครับเซซิลนะครับผม เอาไว้หาของนะครับผม soul blast 1ใบครับ โม่ top deck 1ใบครับ ถ้าเป็น normal จะได้ชาร์จ1บวก5,000ถ้าเป็น trigger จะได้จั่ว2ทิ้ง2ครับ skill ของอิซาเบลก็ได้ผลทั้ง2เทคเลยครับผม ชาร์จ1ครับ บวก5,000แล้วก็จั่ว2ทิ้ง2ครับ ทิ้ง2ใบนี้ครับ แล้วก็ skill ของมาลายเห็นโม่จะบวกเพิ่มขึ้นอีก 5,000ครับผม จากนั้นลงทูแคน boost หลัง van ได้เลยนะครับผม แล้วก็ลงเซซิลอีก1ใบครับผม soul blast ครับ โม่ ได้ชาร์จ1บวก5,000ครับ บวก5,000จากนั้นจั่ว2ทิ้ง2ครับ ทิ้ง draw trigger ครับ แล้วก็ทิ้งเกต1เสือครับ แล้วก็ skill มาลายเห็นม่วงบวกอีก 5,000ครับ เป็นบวกหมื่นแล้วนะครับผม แล้วก็ลงพระเอกของเราแล้วครับ Culture Gorilla นะครับผม skill ของ Culture Gorilla นะครับผม ช่อง van ช่อง rear ก็ได้นะฮะ เมื่อ vanguard ของเราโจมตีเสร็จนะครับผม soul blast 5ครับ stand rear guard ที่มีพลัง 25,000 ขึ้นไปนะครับผมทุกใบนะฮะ แล้วก็ถ้า stand 2ใบขึ้นไป retire สนามของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดเลยนะครับผม retire rear guard นะฮะก็เป็นการท่าปิดของ Great Nature เลยนะครับผมแล้วก็มี skill Scale to Clan นะครับผม ถ้าใน turn นี้มีการโม่ก็จะบวกอีก 5,000 ครับผม once per turn เท่านั้นนะฮะ จะเป็น boost 13,000นะครับผม แล้วก็ battle เลยครับ ผมจะเอาใบนี้โจมตีก่อนเลยครับ ไบโนคิวลัสไทเกอร์ครับผมโจมตีครับ skill ครับ counter blast 1 ผมขอเลื่อนมาวางไว้นี่แล้วกัน counter blast หนึ่งครับ โม่ครับผม ได้ผลทั้ง2 skill เลยครับผมจาก skill ของอิซาเบลนะฮะก็จะได้จั่วการ์ด1ใบครับ แล้วก็ยิงฝ่ายข้าม1ใบแล้วก็บวก 5,000 3 ตัวนะครับผมแล้วบวกตัวเอง 5,000 แล้วก็บวก ให้กับกอริลลาอีก 5,000 ครับแล้วก็บวกให้กับแฮมดงอีก 5,000 เป็น3ตัวแล้วก็ skill ของมาลายครับผมเห็นโม่งจะบวกเพิ่มขึ้นอีก 5,000 ครับผม จากนั้นเรามาลายโจมตีเลยครับมาลายจะเป็น 14,000 บวก 15,000 ครับผม 14,000 บวก 15,000 29,000 นะฮะโจมตีที่ vanguard เลยครับผมแล้วก็แฮมดงโจมตีครับตอนนี้แฮมดงก็พลังถึงแล้วเหมือนกันครับจะเป็น 27,000 ครับไม่ต้อง boost ก่อนก็ได้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวลุกมาอยู่แล้วนะฮะจากนั้นผมจะเอาเคาเจอร์กอริลลาโจมตีเลยครับผม เลนนี้ก็พลังจะยังไม่ถึงนะฮะแต่ว่าถ้าเราได้เจอสัก trigger หนึ่งหรือว่าได้ front ก็จะพลังจะข้ามเส้น 25,000 เลยนะครับผม ก็ตอนนี้เคาเจอร์กอริลลาโจมตีอยู่ที่17บวกกับอีก13ก็ 30,000 ครับผมแล้วก็ vanguard โจมตีเลยครับ ด้วยพลัง 40,000 ครับผมอิซาเบลเปิดเลย แล้วก็ drive check ครับผม เป็นเกียร์3ครับแล้วก็ heal trigger ครับผม ส่งพลังให้กับคนที่ยังไม่ถึง 25,000 ครับก็ส่งให้กับเคาเจอร์กอริลลาครับผมบวก 15,000 ครับ จากนั้นเมื่อ van โจมตีเสร็จนะครับผม skill ของเคาเจอร์กอริลลาครับ soul blast 5ใบครับผมเมื่อ van โจมตีเสร็จนี่ครับ5ใบ ลุก rear guard ทุกใบที่ถึง 25,000 ขึ้นไปนะครับผม ถ้าเราลุกได้2ใบขึ้นไปก็ retire rear guard ของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดเลยนะครับผมจากนั้นเราก็จะได้โจมตีต่อเลยนะครับผม เอาไบโนคิวลัสไทเกอร์โจมตีเลยครับเพราะว่าเรายังเหลือ counter blast อยู่ครับ counter blast หนึ่งครับโม่ครับไม่ติด once per turn นะครับผมโม่เราจะได้ทั้ง2 skill เลยครับผมจั่วการ์ด1ใบ retire ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็แถวหน้าเราจะบวก 5,000 3เป้านะครับผม แล้วเลือกเคาเจอร์กอริลลาบวก 5,000 แล้วก็แฮมดงบวก 5,000 มาลายบวกอีก 5,000 ครับผมแล้วก็ skill ของมาลายนะครับผมถ้าเห็นโม่ก็จะเพิ่มอีก 5,000 นะครับผมผมขอยกลูกเต๋ามาทางนี้แล้วกันครับ บวกเพิ่มขึ้นอีก 5,000 นะครับผมตอนนี้ไบโนคิวลัสไทเกอร์โจมตีอยู่ที่ 29,000 ครับผมแล้วก็กอริลลาโจมตีเลยครับ 32,000 ครับผม แล้วก็แฮมดงโจมตีครับ 32,000 จะมี boost อีก 13,000 อีกครับผม 32,000 บวกอีก 13,000 45,000 แล้วก็ปิดฉากด้วยมาลายครับโจมตีครับผม ด้วยพลัง 39,000 นะครับผม combo ช่วงท้ายเกมของอิซาเบลก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็แรงมากๆเลยครับจะโจมตี1 2 3 4 นับ van 5 แล้วก็ 6 7 8 9 9 wave เลยนะครับผมแต่ว่า combo นี้ก็ค่อนข้างเล่นยากพอสมควรนะครับผมเพราะว่าเราต้องเก็บ soul ให้ถึง 5 ใบนะครับผม ถ้าเราไม่มีแฮมดงก็อาจจะทำไม่ถึงนะครับก็อาจจะเปลี่ยนท่าเล่นได้นะครับผมเพราะว่าอิซาเบลก็สามารถเล่นไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ก็ แวนการ์ดก็โจมตีสตาร์ทอยู่ที่ 27,000 แล้วนะครับผมถ้ารวมกด skill Soul Blast นะครับผม แล้วก็จะมีบวกพลังม้าลายบวกพลังแล้วก็เสือปั๊มพลังให้ได้นะครับผม ก็จะโจมตีแรงทุกเลนเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อ่านทุกคอมเมนต์สำหรับวันนี้ไฟเตอร์ไม้ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ